ปุ่มสุ่มรถกันดีกว่าว่าจะเป็นไงกดใช้ไปเลยตกลงไปกดใช้ไปเราเราก็เริ่มสุ่มเลยผมตอนนี้เราก็กำลังทำการสุ่มผมนี่ดูดิแอดเราไม่ต้องไปทำงานหาเงินเลยแอดมินเขาแจกรถฟรีๆดูกันว่ามาดูกันว่าเราจะสุ่มได้รถอะไรครับน้องๆขอให้ได้รถดีๆก็พอดูกัน เฮ้ยมอไซค์เฮ้ยได้ Super จี ที ครับน้องๆได้ Super จี ที รถโคตรสวยแต่ผมเปิดเบิกด้วยทรงยังสวยครับน้องๆ Super จี ที ดูดิ นี่ กด N เพื่อสตาร์ท โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วในก็ช่อง NANO X ทู ครับผมแล้วในก็จะพามาสอนโหลด จี ที เอ San ออนไลน์บนมือถือเซิร์ฟ WONDER OF ROLEPLAY ครับผมนี่แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆนี่เข้ามาอันดับแรกที่เราจะเจอก็คือกระดาษเรียกรถกระดาษเบิกรถนะเนี่ยผมนี่ก็จะอยู่ตรงนี้ผมกด H เพื่อเรียกรถได้เลยครับแต่ตอนนี้เราไม่มีรถส่วนตัวนะเราต้องเก็บเงินเราฟาร์มเราไปซื้อรถผมนี่เราก็จะสามารถมาเบิกได้ตรงนี้กับคนอื่นเขาเลยนะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของต่างๆนะครับน้องๆไปเราก็โดดข้ามรั้วผมแล้วเราก็ทับ buy ได้เลยผมเพื่อดูว่าในร้านค้าเขามีอะไรขายกันบ้างผมกด B Y ไปเลย ก็จะมีขนมปังน้ำเปล่าและตะไคร้เบ็ดตกปลาเหยื่อ แล้วก็ผ้าห่อศพห้าหมื่นบาทเงินแดงนะแล้วก็ใบประกันอาวุธห้าหมื่นแล้วก็มือถือหนึ่งเครื่องหนึ่งพันบาทแล้วผมแล้วก็ถังน้ำมันนะแล้วผมจะซื้อเลื่อยตัดไม้เป็นหนึ่งอันนะเอาไว้เอาไว้ไปทำงานตัดไม้นะครับน้องๆร้านที่เราก็ร้านที่สองก็จะเป็นร้านขายร้านค้าเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าขายอะไรอันนี้อ๋อนี่จะเป็นร้านขาย skin นะถ้าผมเป็น skin เปลี่ยนเป็น skin ที่สองแล้วกันไป นี่ผมเราก็จะได้เป็น skin เท่ๆมาอย่างนี้แล้วผมเป็น skin ที่บอกบอกไม่ถูกเท่มากๆเลยเดียวอ่ะมี mod นะผมลงเองนะครับอันเนี้ยไม่ทางเซิร์ฟไม่รู้ว่าลงให้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายหมวกกันน็อกจะมีหมวกกันน็อกสีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็สีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อมาเป็นทางด้านของสีแดงนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อยบาทผมตอนนี้เราก็ใช้เงินไปแล้วกี่บาทผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใช้เงินไป สองพันห้าร้อย นะครับน้องๆแป๊บเดียวเองมาแล้วเรามารีวิวเมนูกระเป๋าเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างครับผมกดไว้ไปเลย ก็จะมีกระเป๋าเก็บของเมนูช่วยเหลือสถานะตัวละครของ donate แล้วก็รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์นะครับ กระเป๋าเก็บของเขาก็จะมีกาชาสุ่มรถหนึ่งลูกขนมปังน้ำเปล่าเลือดแต่มาแล้วก็หมวกกันน็อกสีแดงนะที่เราซื้อมาเมื่อกี้ดูเลยเราใส่มาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเท่ๆอย่างนี้เลยแต่ผมลง mod ชุดไงมันเลยเลยหัวนะแล้วเรามาเปิดกาชาปุ่มสุ่มรถกันดีกว่าว่าจะเป็นไงกดใช้ไปเลยตกลงไปกดใช้ไปเราเราก็เริ่มสุ่มเลยผมตอนนี้เราก็กำลังทำการสุ่มผมนี่ดูดิแอดเราไม่ต้องไปทำงานหาเงินซื้อเลยแอดมินเขาแจกรถฟรีๆดูกันว่ามาดูกันว่าเราจะสุ่มในรถอะไรครับน้องๆขอให้ได้รถดีๆก็พอ มาดูกัน เฮ้ยมอไซค์เฮ้ยได้ Super จี ที ครับน้องๆได้ Super จี ที รถโคตรสวยแต่ผมเปิดเบิกด้วยทรงยังสวยครับน้องๆ Super จี ที ดูดิ นี่ กด N เพื่อสตาร์ทรถนะครับนี่ดูดิสุ่มได้รถโคตรดีเราสามารถทับเก็บของได้ในรถได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันทับเก็บของในรถเลยนะครับ นี่เราสามารถทับเก็บของในรถผมได้ด้วยผมเราก็จะสามารถเก็บปูนได้ห้าลูกผมแล้วก็แคปซูลห้าลูกแล้วก็สายไฟห้าแล้วก็น็อต A ห้าน็อต B ห้าน็อต C ห้าแล้วก็เงินแดงจำนวนเก็บได้สูงสุดถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะน้องๆนี่ ตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็ห้าคนนะไม่น้อยจนเกินไปไม่มากจนเกินไปผมนี่แท็กดาวของการขับรถเขาก็สวยมากๆผมหลอดอาหารหลอดเลือดก็สามารถดูได้ทั้งซ้ายมือล่างกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆมาแล้วเรามารีวิวเมนูกระเป๋ากันต่อเลยละกันไป อันที่สองก็จะเป็นเมนูช่วยเหลือก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนเหมือนกันนะผมอันนี้ก็จะเป็นสถานะตัวละครก็สามารถอ่านได้ผมก็จะเป็นเพศชายเงินในตัว สี่พันห้าร้อย เงินแดงวันเดือนปีเกิดแล้วก็การตายการตายกี่ครั้งน้ำอาหารเพศเลเวล อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ชั่วโมงที่เล่นตอนนี้เล่นกี่ชั่วโมงแล้วตอนนี้เราเล่นไปสี่ชั่วโมงเองนะครับน้องๆวันที่ลงทะเบียนก็วันที่แปดเดือนสาม สองพันยี่สิบสองผมแล้วก็ point จำนวนศูนย์นะครับน้องๆบ่า ของ donate ในเซิร์ฟเวอร์เขาก็จะมีกาชาปอง วี ไอ พี แล้วก็กระเป๋าเก็บของแล้วก็ไอเทมพิเศษนะ วี ไอ พี ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งถึงสามผม วี ไอ พี หนึ่งก็จะหนึ่งร้อย point ครับผม ไอ พี ไอ พี สอง วี ไอ พี สองก็จะสองร้อย point ไอ พี วี ไอ พี สามก็จะสามร้อย point นะครับ รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์เราก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนเลยนะครับน้องๆนี่ชื่อเซิร์ฟว่า จี ที เอ San WONDER OF ROLEPLAY นะผมติดต่อผู้ดูแลก็คืออะไรนะ เฟซหรือเปล่าผมก็มาดูกันนะบายแล้วเรามารีวิวเมนู จี พี เอส ของเขาดีกว่าว่าจะไม่ได้ผมก็เราก็ทับ จี พี เอส ไปนะผมนี่อ๋อเราต้องไปซื้อมือถือก่อนนะครับท่านผู้ชมเราถึงสามารถเปิดระบบ จี พี เอส ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อมือถือเป็นนะวิ่งมาตรงนี้เลยแล้วก็ทับ บี วาย เลยผมก็คือ buy นั่นเองนะครับนี่บอกไปรอบที่สองละไปแล้วเราก็กดซื้อมือถือเลยนะครับอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไงหนึ่งพันบาทนะครับไปแล้วเราก็ทับ จี พี เอส เลยนะครับ นี่ผมก็จะบอกสถานที่ต่อไปงานถูกกฎหมายแล้วก็งานผิดกฎหมายนะสถานที่ต่อไปเขาจะบอกพวกอู่ซ่อมรถร้านอาหารโรงพยาบาลร้านขายรถส่วนตัวร้านเสื้อผ้าตลาดเซิร์ฟเวอร์สถานีตำรวจเลเวลใหม่กาลาดเหลืองกาลาดเขียวกาลาดม่วงธนาคารจุดซ่อมอาวุธแล้วก็จุด save แล้วก็จุด craft อาวุธผมนี่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูจุด craft อาวุธเป็นจุดแรกกันเลยละกันท่านผู้ชมป่ะ แล้วเรามารีวิวงานทั่วไประบบ งานถูกกฎหมายของดีกว่าว่าจะมีอะไรผมงานถูกกฎหมายเขาจะมีงานเก็บปลาดาวเก็บมะพร้าวฆ่าวัวแอปเปิลน้ำส้มขุดแร่หอยตัดไม้เก็บขายทองคำแล้วก็ตกปลาแล้วก็ขุดแร่ผมแล้วก็จุด process แร่นะครับน้องๆงานผิดกฎหมายของเขาก็จะบอกแค่จุดจะมีแค่จุดจกปูนจุดขายของผิดกฎหมายแล้วก็จุดจกสายไฟนะแต่กัญชาไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับน้องๆไปแล้วเราไปรีวิวแล้วเราไปรีวิวสถานที่ทั่วไปของเขาดีกว่าทั่วไปสถานที่แรกที่เราเลือกมาก็คือจุด craft อาวุธนะผมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาทางประตูตรงนี้เลยนะครับน้องๆแล้วเราก็วิ่งเข้าไปในห้องน้อยๆเห็นไหมท่านผู้ชมนี่แล้วก็จะมีทางขวามือก็จะโล่งๆอย่างนี้ท่านผู้ชมดูดินี่นะผมแล้วเราก็วิ่งเข้าเขาวิ่งเข้ามาตรงวงแดงผมเราก็กด M เพื่อดูรายละเอียดการ craft ผมกด M ไปเลยก็ดอกไม้ก็จะ เปอร์เซ็นต์การตีสำเร็จแค่สิบเปอร์เซ็นต์ผมไม้เบสบอลห้าเปอร์เซ็นต์นะไม้กอล์ฟห้าเปอร์เซ็นต์สนับมือร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม้สนุกก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มีดสั้นก็ร้อยเปอร์เซ็นต์คาตานะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปืนยิงลม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วก็ปืนกระสุนหกนัดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กุญแจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผมแล้วก็ เอ อี ดี ก็คือกล่องชุบนะผมร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าคาตานะเขาจะใช้อะไรครับกันบ้างครับผมกดไปเลยก็จะใช้เหรียญตีแตกสองร้อยเหรียญเหล็กสองร้อยเเหล็กยี่สิบ ยี่สิบแท่งผมแล้วก็เงินเขียวจำนวนห้าหมื่นบาทโอกาสการตีสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปแต่มากอะที่ผมว่ามากเลยทุกน้องๆก็สามารถมาตีกันได้เยอะเลยนะของครับก็เขาใช้ก็ไม่ค่อยเยอะพอสมควรนะ อันนี้กด N เพื่อดูรายละเอียดการอัปเกรดอาวุธนะสัตว์เราสามารถอัปเกรดดอกไม้ไม้เบสบอลไม้กอล์ฟสนับมือคาตานะได้นะอย่างเช่นเราจะอัพ คาตานะนะเราก็ต้องใช้แร่แดงจำนวนสี่สิบแร่ฟ้าสี่สิบแล้วก็เงินจำนวน หนึ่งพัน บาทโอกาสการตีสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวไม่น้อยนะครับน้องๆป่ะนี่ผมระบบคร่าวๆของการค้าผมเขาก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมเราไปเจอที่สถานที่จุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทั่วไปจุดที่สองก็คือตลาดตลาดขายของเองนะผู้ชมนี่ก็เขาก็จะเขียนอยู่ป้ายตัวเบลเลยเขียนว่าตลาดขายของนะผู้ชมนี่เรามาดูกันว่าในตลาดขายของเขาจริงเป็นร้านขายแล้วผมร้านแรกก็จะเป็นร้านขายหอยนะผมร้านที่สองก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลผมร้านที่สามก็จะเป็นร้านร้านขายม้าในตรงนี้ก็ไม่มีร้านค้านะครับเราก็ต้องวิ่งมาฝั่งนี้นะครับน้องๆร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายส้มนะผมแล้วก็เป็นร้านขายเหล็กนะแล้วก็ร้านขายปลาดาวแอปเปิ้ลมะพร้าวแล้วก็เนื้อวัวนะครับน้องๆของขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดูดิอันนี้ก็กด N เพื่ออะไรเนี่ยอ๋อนี่ก็จะเป็นกาชาปองอะไรเนี่ยกาชาปองแต่งตัวเราต้องมาเก็บไข่ทองคำมาแล้วก็มาแลกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยกาชาปองแต่งตัวกด N เพื่อเพื่อซื้อนะก็จะใช้เงินเขียวซื้อจำนวน หนึ่งลูกต่อห้าแสนบาทกันเลยทีเดียวผมใช้เงินค่อนข้างเยอะพอสมควรแสดงว่าน่าจะได้ของดีนะครับผมของขายในตลาดของเขาก็จะมีคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆไม่มากแล้วก็ไม่เยอะนะแต่งานของเขาน่าจะระบบดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปทำสักสามงานแล้วกันท่านผู้ชมป่ะแล้วเราไปเจอที่จุดสถานที่จุดทำงานกันดีกว่าว่าจะมีสถานที่ทำงานอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับผมไปโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บปลาดาวเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงวงแดงให้วงแดงหายก่อนแล้วเราก็วิ่งมาตรงปลาดาวแล้วก็กด M เพื่อเก็บปลาดาวแล้วผมกด M ไปเลย โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บปลาดาวอยู่นะผมก็จะมีหลอดขึ้นสีส้มๆอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆนี่ระบบการทำเก็บดาวท่าทางของเขาก็สวยมากๆหมวกกันน็อกก็เท่ซะเหลือเกินนะดูดิผู้ชมนี่ไปทำหนึ่งครั้งก็จะได้ อี พี ดี ต่อการทำหนึ่งครั้งห้าสิบกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะการทำตอนหนึ่งครั้งอ่ะได้ตั้งห้าสิบแล้วผมนี่ไปแล้วเราไปเจอที่สถานที่ทำงานจุดต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ก็จะอยู่กับใกล้ใกล้งานเก็บอะไรนะเก็บปลาดาวแล้วนะครับน้องๆก็ห่างกันไม่เท่าไหร่นะเราเรากดเพื่อเรียกรถดีกว่าท่านผู้ชมอยากโอ๊ยเรียกไม่ได้แล้วเราเรียกไปแล้วอ่ะเราต้องไปเอาตรงจุดที่เราจอดไว้ตั้งแต่จุดแรกนะไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นมะพร้าวผมแล้วเราก็กด M เพื่อเก็บเลยผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บต้นมะพร้าวผมนี่ก็จะมีท่าทางในการโหนประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่โอ้ระบบเขาก็ดีมากๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมดูดิสามารถทำได้เรื่อยๆจำเป็นไม่เราไม่จำเป็นต้องวิ่งมีจุดอื่นนะครับน้องๆนี่ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ อี พี โดยการทำหนึ่งครั้งห้าสิบบวกท่านผู้ชมนี่ถ้าเราเก็บเสร็จต้นไม้ต้นมะพร้าวก็จะหายเลยนะแล้วเราก็วิ่งมาเก็บต้นใหม่นะครับน้องต้นมะพร้าวเขาก็จะลอยดินเท่ๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเซิร์ฟไหนไม่มีแต่เซิร์ฟนี้มีครับน้องๆก็ดูเอาเท่ขนาดไหนอ่ะนี่ดูดิ cooldown แป๊บเดียวเองผมต้นไม้ต้นมะพร้าวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วท่านผู้ชมดิ cooldown แป๊บเดียวเองนะครับ ที่ผมทำสองครั้งไปเราก็จะได้ลูกมะพร้าวมาสองลูกผมแล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมาตอนนี้เรามี อี เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกันนะผมเราทำปลาดาวมาห้าสิบแล้วก็อะไรเนี่ยมะพร้าวมาฮะหนึ่งร้อยนะผมนี่ไปเราไปเจอที่สถานที่จุดทำงานจุดต่อไปนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บส้มเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งไปตรงที่มันเป็นส้มกลมๆลอยฟ้าไงนะผมแล้วเราก็กด M เพื่อเก็บนะผม นี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บส้มอยู่ผมว่าแอดมินน่าจะลืมวางต้นส้มหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องๆก็เลยสงสัยน่าจะลืมวางต้นส้มแหละผู้ชมก็จะมีแต่ส้มลอยอยู่กลางอากาศเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับน้องๆไปทำหนึ่งครั้งก็จะได้อีวีในการทำหนึ่งครั้งห้าสิบบวกเหมือนเดิมนะเซิร์ฟนี้น่าทำงานนี้น่าจะได้ทำงานทุกงานน่าจะได้ อี วี สิบห้าบวกเท่าๆกันหมดนะผมเงินก็น่าจะดีด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องๆเราทับดูราคาตลาดโลกได้ป่าวะผมขออนุญาตไปนะ ทับ ดู ราคา อ๋อไม่มีคำสั่งในระบบท่านผู้ชมนี่เราก็เก็บไปต่อเลยนะแล้วค่อยนำไปขายที่ตลาดทีเดียวนะผมหรือว่าใครที่อืม ตีกุญแจหรือว่าซื้อบ้านทางแอดมินแล้วก็สามารถเอาของไปเก็บในบ้านก็ได้หรือว่าไปเก็บในกุญแจล็อกเกอร์ที่เลเวลก็ได้แล้วก็เวลาราคาดีก็เอามาขายทีเดียวนะผมนี่ระบบคร่าวๆภายในเติมเขาก็มีประมาณนี้ผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด sub กำลังใจให้ผมด้วยเราเรานี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ